วันนี้เราก็มา ตุนเสบียง ของลูกเรา ก็มีอาหารแมวค่ะอาหารแมว แล้วก็หัวอาหารคุณเป็ดค่ะสองกิโลค่ะสองถุง ของคนค่ะข้าวหมากค่ะข้าวหมากร้านนี้เขามีขายเกือบทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ลำไยยังไงเนี่ย ให้กินฟรีเหรอคะ
ลำไยอันนั้นชิมได้ อันนี้พอดีมันหมด
เหรอ
กำลังจะเก็บอยู่พี่เขยกำลังไปเก็บอยู่
อ่า อันนี้ข้าวห้ากิโลปลายข้าวปลายข้าว
เก็บมาทีละไม่เยอะมันจะได้สดๆไง เก็บมาทีละไม่เยอะจะได้สด
อือฮะ มีโรงสีเป็นโรงสีเล็ก กำลังทำการอยู่โน่นนะคะ
ๆขอบคุณมากนะคะ
ลำ แก่ตังหนู ชัวร์เพราะว่าหนูมีตังอยู่หนึ่งร้อย
ได้ ได้
ใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็ลืมว่าตัวเองมีตังก็ไป ซื้อเลขก็ขอซื้อเท่านั้น
นี่อยู่จ้ะพี่
น้ำปลา
โอเคพี่โอเค
ทำครบวงจรแล้วนะคะเนี่ยวงจรวงจร ข้าวค่ะโรงสีรุ่นนี้ประมาณสัก แปดสิบปีได้บ้างรุ่นสีรุ่นเก่า ข้าวเป็นฝาก ฝากสีค่ะฝากสี รุ่นสมัยพ่อแม่เรา โรงสีค่ะ โอ้โอ ข้างหลังเป็นแกบเซฟอย่างดี ไม่ให้เกิดมลพิษ เราเข้าเข้ามาถึงจุดข้างในเลยนะคะเพราะว่าเราก็มาเอาแกบตรงนี้แหละค่ะแกบ แกบเราไปแกบไปใส่ คอกเป็ดเรา เพื่อไว้เป็นปุ๋ย ข้าว แล้วก็จะมีเจ้าของ ที่เขามาฝากสี แล้วก็จะได้ข้าวไปตัดตามสัดส่วน แล้วก็ พวกลำพวกปลายข้าวก็จะเป็นของเจ้าของโรงสีเขา เป็นโรงสีขนาดเล็กขนาด ในหมู่บ้านค่ะ ก็มีขายของพวก ถ่านพวก น้ำปลา ไม้กวาดน้ำดื่ม เตา ของสดก็มีนะคะ อันนี้เป็นถนนในหมู่บ้านเรานะคะ ทางด้านโน้นวัดหินตั้งจ้า พูดเลยแล้ววัดหินตั้ง ติดตั้งรถขยะของอบตของเรา อบตเสมา จิ๊ดจื้อพาไปแล้ว